ข้อความนี้นะคะสำหรับผู้ที่กำลังจะได้เริ่มต้นเฟสใหม่ในชีวิตกำลังจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตเป็นการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงที่มันแบบว่ารวดเร็ว เอออาจจะเป็นการตัดสินใจแบบมันเร็วมันกระทันหันหรือมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นการ ไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากคำว่าเริ่มต้นใหม่เออสารของคนที่กำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทุกๆเรื่องมีสิ่งใดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูลูกครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารถึงคุณบ้างนะคะ ใบแรก Emperor การเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้คุณจะสามารถจัดการวางแผนวางรากฐานชีวิตของตัวเองได้อย่างดี เป็นอย่างดีเลย Emperor นี้นะคะมันเป็นไพ่ของพระผู้สร้างมันเป็นไพ่ของอ่า ผู้ควบคุมดูแลผู้จัดการระบบระเบียบชีวิตเป็นไพ่ของจักรพรรดิ เอ้ยชอบได้ยินหมอดูหลายๆท่านเรียกดวงจักรพรรดิว่าซ่านไส้ไหมเนี่ยไส้ดวงจักรพรรดิไหมเนี่ย <laughs> เออมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรคือพลังงานของคุณถึงพร้อมแล้วที่จะมาจัดการวางแผนชีวิตตัวเองนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นอยู่กับสิ่งใดไม่จำเป็นที่ต้องขึ้นอยู่กับพลังงานใดๆโดยรอบนะคุณสามารถที่จะตัดสินใจคิดเองทำเองไปเองได้เลยนะเออ สิบถ้วย ชีวิตคุณจะเจอแต่เรื่องราวที่มันสงบสุข เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ แปดถ้วย ถ้าคุณกำลังอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่โอเคไม่ปลอดภัยคุณกำลังจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่มันดีขึ้นที่มันใช่กว่าเออคุณจะได้ไปเจอพื้นที่ที่มันสงบปลอดภัยสำหรับตัวคุณนะอืม เป็นพื้นที่ที่คุณสามารถจัดการจัดระบบระเบียบตัวเองได้จัดระบบระเบียบแบบแผนชีวิตตัวเองได้วางแผนชีวิตตัวเองได้เออ แล้วมันจะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาเลยในตอนนี้นะคะ ไพ่เดท สิ้นสุดบทบาทโอ้ช่วงนี้เปิดได้เดทบ่อยสิ้นสุดวงจรเก่าๆเดิมๆหกถ้วย <laughs> หกถ้วยอีกแล้วหกถ้วยมันเป็นพลังงานของการได้กลับมาพบเจอ พบกับสิ่งที่มันเป็นเรื่องราวเก่าๆของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นความทรงจำเก่าๆหรือว่าผู้คนเก่าๆนะคะอาจจะเป็นผู้คนที่อยู่ในชาติภพนี้หรือว่าผู้คนที่อ่าไม่ได้เจอกันมาหลายชาติแล้ว <laughs> แล้วก็ได้มาเจอกันเนาะเออมันเป็นพลังงานของอดีตค่ะของอดีตของสิ่งที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกโอเครู้สึกปลอดภัยรู้สึกดีเออรู้สึกดีรู้สึกปลอดภัย รู้สึกมีแต่เรื่องราวดีๆรู้สึกอบอุ่นเออมันเป็นสถานการณ์เก่าๆที่มันย้อนกลับมานะคะสถานการณ์เก่าๆคนเก่าๆที่ย้อนกลับมาต้องบอกว่ามันเป็นพลังงานที่ดีนะ ถ้าใครรู้สึกว่า เอ้ย แฟนเก่าจะกลับมาไหม ต้องดูก่อนว่าแฟนเก่าคนเนี้ยโอเคหรือเปล่า ถ้าแฟนเก่าไม่โอเคก็คืออาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็นสถานการณ์อย่างอื่นมากกว่านะคะ อืม แต่มันจะเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเป็นแบบอดีตที่มันผ่านพ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ หกถ้วยแล้วก็หกเหรียญ Angel Number หกหก นะ หกถ้วยแล้วก็หกเหรียญ หกเหรียญคือชีวิตของคุณนะคะ มันจะ balance ในเรื่องของการให้และการรับ มันจะไม่มีฝ่ายไหนที่ให้มากกว่าหรือให้น้อยกว่า มันเป็นการสมดุลค่ะ ต่อจากเนี้ย เออ เราจะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชุน ค้ำ ค้ำจุน อุปถัมภ์ค้ำจุน เออ มีคนเข้ามาแบบ support เราอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่ว่าเขาจะ support ให้เราฝ่ายเดียว มันจะเป็นเหมือนเป็น เป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้นะคะ แลกเปลี่ยนกัน เออ มันจะไม่มีใครที่แบบว่าเสียเปรียบได้เปรียบเนาะ ขออีกใบหนึ่ง ขออีกใบหนึ่ง มันเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีมากๆเลยนะ แปดดาบ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเนี่ยอยู่ในสภาวะแบบเนี้ย ตอนนี้คือไม่มีสิ่งใดที่มาทำให้คุณเป็นแบบนี้ได้อีกแล้ว ไม่มีพลังงานใดที่มาฉุดรั้งคุณให้อยู่ตรงนี้ได้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณมันเป็นแปดไม้เท้า แปดแปดหกหก แปดแปดแปด เอาสิ เมื่อกี้พลังงานหลักแปดไม้เท้า อันนี้แปดถ้วย แปดดาบ แปดแปดแปด หกหก เธอ ไม่บังเอิญแล้วนะ เอาแล้วจะเปิดอีกอ่ะ เปิดอีกสักหน่อยหนึ่งก็ได้อ่ะ ตะกี้เอาเลข เลข Angel Number เวลา สี่สี่สี่ อีก อื้อหือ สองไม้เท้า อนาคตของคุณต่อจากนี้ก็คือมันจะทะยานไกลมาก เพราะเป้าหมายวิสัยทัศน์ของคุณมันไม่ใช่อยู่แค่ตรงนี้ มัน มันไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้ มันไปกว้างทะลุเพดาน ซึ่งคุณบางทีคุณอาจจะไม่คิดด้วยซ้ำว่าคุณจะสามารถวางแผนไปไกลขนาดนั้นได้ เออ แล้วคุณทำมันได้ บอกเลยว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไร ถ้าใจเราได้นะคะ โลกภายนอกมันไม่มีอะไรที่มันยากเกินตัวเราเลย ใต้สำรับคือ เก้าดาบ เก้าดาบเป็นพลังของความที่ คิดมาก คิดเยอะ คิดไปก่อน ทุกการเปลี่ยนแปลง ทุกการเปลี่ยนผ่าน มันจะมีสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจอยู่แล้ว แน่นอน มันเป็นธรรมชาติ แต่คราวนี้ไพ่ใบนี้มันอาจจะมาบอกว่า บางทีบางอย่างเรื่องราวที่เราคิดไปก่อน คิดไปหน้าเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอไปก็ได้ เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นการฉุดรั้งทางพลังงานทางอ้อมเลยนะ จริงๆ ทางอ้อมแต่เป็นทางตรง เข้าใจไหม เพราะว่าอะไร ชีวิตคุณแม่งกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่แล้ว แต่คุณยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังปลดปล่อย ปล่อยวาง ละทิ้งไม่ได้ ไพ่ใบนี้อาจจะมาย้ำเตือนว่า ให้กลับเข้ามาสงบจิตสงบใจตัวเองเข้ามาอยู่ใต้สำรับ มันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างในใจ บางทีบางอย่างความคิดอะไรต่างๆที่มันแบบ มันบังคับไม่ได้เนาะ มันจะหลั่งไหลเข้ามาคราวเนี้ย ให้เราฝึกเป็นผู้ดู ผู้ดู ดูมัน ไม่ ไม่ไหลไปกับมัน ดูมันว่า นี่เรากำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ โอ้นี่เรากำลังเครียดนี่นะ เหมือนคนบ้านะจริง แต่มัน มันดีต่อตัวเรานะ มันเป็นการทันอารมณ์ ทันอัตตาตัวตน ทันทุกสภาวะอารมณ์ไม่จำเป็นต้องอารมณ์เครียดแต่ต้องบอกว่าในในกองนี้มันจะมีอารมณ์ของความวิตกกังวลที่มันคิดไปก่อนไปหน้าเนี่ย มันขึ้นมาให้เห็นเนาะให้เราทันมันถ้าเราเริ่มรู้สึกเครียดรู้สึกวิตกแล้วก็แล้วคิดว่า เอ๊ะ ก็ปล่อยให้คือคือปล่อยอย่าไปบล็อกมัน อย่าไปขัดขวางความวิตกนั้น ให้อยู่กับมัน อยู่เป็นเพื่อนมัน เออ ไหนมันจะเครียดได้สักขนาดไหนนะ ดูมันดูมันดูมัน สักพักหนึ่งพอเราเริ่มทันตัวเองบ่อยๆเนี่ยเราจะหลุดออกจากสิ่งนี้ได้ง่ายมาก ที่พูดอะ เพราะฝึกเหมือนกันเออแล้วก็เชื่อว่าถ้าคนหลายๆคนเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะฝึกแบบเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่แบบว่ามันดีต่อตัวเราอะ มันดีต่อตัวเราจริงๆ เออ นั่นแหละ เป็นกำลังใจให้นะชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีแล้ว พยายามปล่อยพยายามวางแล้วก็เข้าใจปัญหาอย่าไป คิดว่าเฮ้ยฉันห้ามคิดลบอย่าไปคิดอย่าไปคิดอย่างนั้นมันจะเป็นการติดดี ปล่อยให้มันคิดไปเลย อยากโกรธโกรธเลย อยากคิดลบคิดลบเลยอยากเศร้าเศร้าเลยแต่เราต้องทันแค่นั้นเองค่ะเราต้องทันสภาวะข้างในเราแล้วทุกอย่างนะ ฝึกฝนไปเรื่อยแล้วมันจะดีขึ้นต่อตัวเราเองค่ะ